สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่บริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชนหรือว่า iTel นะคะ เป็นผู้ให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคมใหญ่แก้วนำแสงนะคะ เพราะว่าเขากำลังเข้าสู่การเติบโตใน chapter ที่ 2 แล้ว เป็นโมเดลธุรกิจของการนำเอาสินทรัพย์ที่เขาลงทุนไปกว่า 1,800 ล้านบาทในช่วงที่ผ่านมา มาสร้างรายได้มาหารายได้มากขึ้นในรูปแบบของออนไลน์ แต่จะเป็นเทรนด์ทางด้านของการศึกษา และเทรนด์ในเรื่องของความปลอดภัยในอนาคต ซึ่งผู้บริหารบอกว่าใน chapter นี้จะทำให้อีก 5 ปีข้างหน้านะคะ อัตรากำไรขั้นต้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 40% เกือบ 1 เท่าตัว รวมไปถึงอัตรากำไรสุทธิก็จะขยับจากประมาณ 10% ปัจจุบันไปสู่ 20%นะคะ การเติบโตนี้จะนำไปสู่ chapter ที่ 3 นะคะ ก็คืออีก 5 ปีถัดไปจะนำไปสู่เรื่องของ Data Analytics นะคะ หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลให้กับลูกค้า ซึ่งก็จะเพิ่ม value ให้กับบริษัท ซึ่งจะทำให้ iTel นั้นสามารถสร้างรายได้ประจำได้ในช่วง 5 ปีจากนี้ไปประมาณ 80% อีก 20% นะคะ จะเป็นงานที่รับมาเป็นงวดๆในเรื่องของรายได้นะคะ ดิฉันพาไปฟังการสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ
ผมตั้งเป้าใหญ่ๆของบริษัทเนี่ยในช่วงความฝันที่ผมวางไว้นะครับฝันแรกผมอยากเห็น
ค่ะ
5,000 ล้าน
ค่ะ
5,000 ล้านเนี่ยเราตั้งโกไว้ว่าเราอยากเห็นใน 5 ปี
อืม
นะครับฝันที่2เนี่ยจริงๆเป็นฝันรับฝากมาจากคุณพ่อนะครับก็คือเราอยากเห็นหมื่นล้านคุณพ่อฝันจะเห็นบริษัทมีรายได้หมื่นล้าน
รักเลยเบอร์นี้ เฉพาะลูกค้า True Move H แบบรายเดือนที่รักกันยาวๆ ลูกค้าปัจจุบันรับเพิ่ม 4 สิทธิพิเศษ รับสิทธิ์ส่วนลดเมื่อซื้อสมาร์ทโฟนไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้า รับสิทธิ์อัปเกรดแพ็กเกจเดิม ได้เน็ตเพิ่มเทียบเท่าลูกค้าใหม่ รับกล่อง True ID TV ในราคาเพียง 50 บาทต่อเดือน พร้อมชมแพ็กเกจ True ID Ultimate ฟรี นาน 12 เดือน เต็มที่ทุกอารมณ์กับ True Premier League หนังดัง ซีรีส์มันส์ และการ์ตูนฟรีรวมกว่าพันเรื่อง รับสิทธิ์ได้คะแนน True Point สูงสุด 3 เท่า เมื่อชำระค่าบริการตรงเวลา ใช้คะแนน True Point แลกสิทธิประโยชน์มากมายผ่านแอป True ID รับเลยเบอร์นี้กับ 4 สิทธิพิเศษ รับส่วนลดค่าเครื่อง รับเน็ตเพิ่มในราคาเดิม รับกล่อง True ID TV และแพ็กเกจ True Ultimate ฟรี รับ True Point สูงสุด 3 เท่า เฉพาะลูกค้า True Move H แบบรายเดือนเท่านั้นนะคะ รับสิทธิ์ได้แล้ววันนี้ที่แอป True ID ที่ True Store หรือไปที่ True Shop ใกล้บ้าน ถึง 31 มกราคม 2564
อยู่บ้านก็ปลอดภัย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้าน เตรียมตัวให้พร้อม และถ้าต้องเดินทาง เลือกเช่ารถกับ True Leasing เพราะรถเช่าจาก True Leasing ผ่านการอบโอโซนฆ่าเชื้อ สะอาด แถมยังคุ้มครองด้วยประกันชั้นหนึ่ง สะดวกสบายมีค่า Wi-Fi ให้ ลูกค้า True ลดสูงสุด 25% เมื่อเช่ารถขับเอง และบริการอื่นๆ อีกมากมาย ให้ True Leasing ไปกับคุณ 1 พฤษภาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 รับสิทธิ์ได้แล้วที่แอป True ID
อยากให้เล่าถึงการทำธุรกิจของ iTel อะค่ะเรามีจุดแข็งยังไงบ้างคะสำหรับธุรกิจของเรา
ครับต้องเรียนว่า iTel เป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน IT
ค่ะ
ระบบโทรคมนาคมทางด้านไฟเบอร์นะครับจุดแข็งจริงๆของเราเนี่ยเราเน้นโมเดล business ให้เป็น recurring ต้องเรียนว่าไอ้ recurring เนี่ยเราทำสัญญากับลูกค้าระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ก็จะมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วการที่เรามี business model ที่เป็น recurring เนี่ยลูกค้าเซ็นสัญญาแล้ว เขาไม่ได้ยกเลิกวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะครับเขาใช้ระยะยาว เช่น 18 เดือน 3 ปี 5 ปีก็แล้วแต่ อันนี้มันก็ทำให้รายได้เรามาค่อนข้างสม่ำเสมอในแต่ละปี พอเราหาลูกค้าได้เพิ่มนะครับเราไปเปิด business ใหม่ๆ หาลูกค้าเพิ่ม add เข้ามา มันก็จะกลายเป็นฐานรายได้ที่โตขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นโมเดล business หลักๆ แล้วก็ระบบโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นระบบที่มันโตต่อเนื่องตลอดนะครับซึ่งจริงเราเซตนโยบายบริษัทไว้เนี่ยว่าต้องการเติบโตต่อเนื่องและยั่งยืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราทำในโครงสร้างพื้นฐานก็ทำให้ลูกค้าที่ได้เข้ามาเพิ่ม หรือลูกค้ามีการขยายการใช้งานเนี่ยมันก็จะเป็นผลบวกกับบริษัท อันนี้คือโมเดลหลักๆที่เราเน้นในบริษัทนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
recurring เนี่ยต้องเรียนว่า ในปัจจุบันเราก็มองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ฐานรายได้เรามั่นคงนะครับ แต่เราเองก็พยายามบวกด้วย S curve ใหม่ๆ ที่เป็นงานโครงการ งานโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ อันนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งประมาณ 40% ของรายได้เรานะครับที่จะเป็นงานโครงการงานโปรเจกต์แต่ในอนาคตพอ 2 ตัวนี้รวมกันเนี่ยก็จะมีการปรับสัดส่วนในแต่ละปีที่เปลี่ยนไป พยายามเน้นหนักไปที่ recurring งานโปรเจกต์ลดน้อยลง แล้วโปรเจกต์ส่วนใหญ่ที่เรารับเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวเนื่องและเกี่ยวข้อง
อือหือ
นะครับ ปีที่ผ่านมาเรารับโปรเจกต์ที่เรียกว่าเน็ตชายขอบ แล้วก็เน็ตห่างไกล
ค่ะ
อันนี้ก็คือการใช้โครงสร้างพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้ว ต่อยอดไปเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ที่ไม่มีผู้ให้บริการ แล้วหน่วยงานรัฐก็คือกสทชเนี่ยก็มา subsidize ในส่วนนี้ ให้เงินเป็น one time แล้วก็อีก 5 ปีหลังจากติดตั้งแล้วเสร็จเนี่ยให้เงินเป็น recurring
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการผสมผสาน เพราะฉะนั้นในปัจจุบันก็จะเริ่มเห็นการผสมผสานระหว่าง recurring และ non recurring อยู่ในสัดส่วนของ
อือหือ
business model บริษัท
อืมค่ะ ของเราเนี่ยค่ะที่เราบอกว่าเรารับงานภาครัฐมีเอกชนด้วยหรือเปล่าคะสัดส่วนเป็นยังไงฮะรัฐกับเอกชน
ในปี 2563 นะครับ ต้องบอกว่า 2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 61 เนี่ย เราเริ่มปรับสัดส่วนรับงานภาครัฐมากขึ้นนะครับ เราเริ่มจากเดิมทีเนี่ยก่อนปี 61 เนี่ย เรามีสัดส่วนภาครัฐอยู่ที่ประมาณ 20-30% นะครับ พอมาปี 61 62 และ 63 เนี่ย สัดส่วนภาครัฐของเราเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น 50 ถึง 55%
คุณณัฐนัยมองโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับตัว iTel เนี่ยจากกรณีที่มันเกิดโควิดขึ้นด้วยแล้วมันก็มี
ครับ
5G เข้ามารองรับพอดีอะเราจะได้โอกาสอะไรคะ
ครับ คือต้องบอกว่า 5G เองเนี่ยเราโฟกัสอะไร 5G เนี่ยเราโฟกัสเรื่องของการไปเป็นผู้รับเหมา เป็นผู้รับจ้างในการติดตั้งในเฟสเริ่มต้น เพราะฉะนั้นหากโอเปอเรเตอร์ต่างๆ
ค่ะ
มีการติดตั้งมีการขยับขยาย อันนี้เราพร้อมที่จะเป็นผู้รับเหมา อันนั้นก็จะเป็นเฟส one time แต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ 5G เกิดขึ้นจริง ประชาชนที่ใช้งานจะมีการใช้งาน Data ที่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ออฟฟิศที่อะไรก็แล้วแต่ปริมาณข้อมูลในภาพรวมที่จะ flow อยู่ในระบบจะเพิ่มสูงขึ้น อันนั้นแหละคืออานิสงส์ที่เราจะได้ การที่ลูกค้าใช้ท่อเดิมที่เขาใช้เราอยู่อาจจะไม่เพียงพอต้องใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ที่เราได้ในอนาคตนะครับ เรื่องของโควิด ผมคิดว่าโควิดจริง ๆ แล้วเป็นวิกฤตที่สร้างโอกาสนะครับ
ค่ะ
วิกฤตคืออะไร วิกฤตคือสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเจอมาก่อน แต่วิกฤตเนี้ยทำให้เราเกือบทุกคนรวมไปถึงเราในบริษัทด้วยเนี่ย wake up คือตื่นจากสิ่งที่เราไม่เคยดูนะครับ cost ต้นทุนต่างๆ เราชิน เราใช้มาไม่เคยต่อรองพอเกิดโควิดเราต้อง save ให้มากที่สุดเราเกิดการต่อรองนะครับเราเกิดการบริหารจัดการ cost และต้นทุนอันนี้คือสิ่งที่สร้างโอกาสให้กับบริษัททำให้มีการ adjust หรือขยับต้นทุนโควิดเองก็ทำให้สร้างสถานการณ์ให้เราสร้างเป็นฮีโร่เหมือนกัน
ค่ะ
ลูกค้าเราที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเราเยียวยาทุกรายเราไม่คิดค่าบริการเขาเราให้เขาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับแต่พอหลังโควิดลูกค้ารู้สึกว่าความจริงใจที่เราให้แม้กระทั่งเวลาที่เขาลำบากนะครับอันนี้ก็ทำให้เราสร้าง partner สร้างพันธมิตรสร้างเพื่อนโตต่อได้ในอนาคต
ในเรื่องรายได้จากการให้บริการ Data Center ล่ะคะตัวนี้เป็นไงบ้าง
ครับจริงๆ Data Center เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนอพาร์ตเมนต์นะครับคือเซ็นสัญญากับลูกค้าระยะยาวลูกค้าเข้ามาแล้วไม่ย้ายออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นรายได้ที่ค่อนข้างนิ่งแต่ละปีเราจะมีรายได้จากส่วนนี้ประมาณ
ค่ะ อืม
90-100 ล้านนะครับ stable fix ไปทุกปีไม่มีลดไม่มีเพิ่มนะครับภาพตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเราจะไปสร้างให้บริษัทโตเนี่ยบันไดขั้นที่1เรามีแล้วเหมือนเรามีอยู่ในกระเป๋าละ100
อืม ค่ะ
กว่าล้านนะครับพอเราไปมีไอ้สัญญาอื่นๆที่เราได้เข้ามาก็ค่อยๆมาพอกเติมเข้าไปเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะขยายไปเท่าไหร่ 2,000 ล้าน 3,000 ล้านมันก็คิด base บน on top จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
Data Center ก็จะเป็นตัวช่วย
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ2ก็คือ Data Center เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าเองไว้ใจ Data Center คือการเอาข้อมูลมาฝากไว้ที่เรานะครับลูกค้าเนี่ยเอาข้อมูลในระดับสำคัญมากๆเช่นบัตรเครดิตเช่นอะไรต่างๆของธนาคารขนาดใหญ่มาฝากไว้ที่เราเพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องมีความปลอดภัยในระดับสูงทำให้ลูกค้าถึงมั่นใจวันนี้เราอยู่ในเฟสที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานไปเกือบหมดละนะครับมีฐานลูกค้ามีความเชื่อถือในระดับวงกว้างละนะครับอันนี้ถือว่าเฟส1จบละเฟส2เนี่ยวันนี้เราต้องคิดต่อยอดอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันเป็นการ utilize จากสิ่งที่เรามีต่อยอดขึ้นไปโดยลงทุนน้อยที่สุดอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณปัจจุบันเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนหรือว่าทางคนทั่วไปจะเห็นได้เราก็จะเริ่มไปคอร์สออนไลน์นะครับโครงสร้างที่มีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรแค่ feed content เข้าไปทำคอร์สออนไลน์ทำให้ประชาชนเนี่ยที่มีอินเทอร์เน็ตใช้แทนที่ไปดูอะไรไม่รู้นะครับมาดูคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มหาลัยต่างๆสอนแล้วเราอัดคอนเทนต์มาเรา feed เข้าไปในระบบก็ทำเงินได้ตรงนี้ก็จะเป็น
อืมเราไม่ได้ทำคอนเทนต์เองแต่ว่าไปเอาคอนเทนต์มา feed ลง
เราไม่ทำคอนเทนต์เองครับ เราให้คอนเทนต์ฟรีเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการ exchange
ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่เราทำก็คือเรามีท่อเรามีปลายทางเรามีคนเสพคอนเทนต์เรามีต้นทางเราแค่จับต้นทางมาส่งให้ถึงปลายทางซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
balance อันนี้คือ S curve ที่เราพยายามสร้างนะครับหรืองานS
ค่ะ ค่ะ
curve ใหม่ๆในงานด้าน security วันนี้ปฏิเสธไม่ได้เวลาเราเดินออกไปข้างนอกครับกล้องมันจับภาพเราจริงแต่กล้องมันจับแล้วมันก็เก็บไว้ในกล้องนะครับทำยังไงล่ะวันนี้เราเดินไปแล้วเราอาจจะโดนขโมยมาขโมยกระเป๋าสตางค์เราแล้วเขาวิ่งหนีไปแล้วเลี้ยวซ้ายทำยังไงระบบกล้องมันจะสามารถวิ่งตามว่าเอ้ยเขาเลี้ยวไปซ้ายหรือไปขวาอันนี้ก็จะเป็นระบบ security ปัจจุบันเราทำอยู่ในพื้นที่เขตกทมทั้ง6เขตเนี่ยเราเริ่มเข้าไปทำแล้ว
ทีนี้ในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเราก็เติบโตมาต่อเนื่องจนล่าสุด
ครับ
9 เดือนปีนี้เนี่ย
ครับ
0.38 อัตรากำไรสุทธินี่ขึ้นไป2 digit ละ
ครับครับ
10 คือมันจะเพิ่มในสัดส่วนของอัตราส่วนทางการเงินได้อีกไหมคะ
คือต้องบอกว่าเป้าหมายใหญ่ๆนะครับเรามองไปอีกหลายๆปีข้างหน้าเนี่ยต้องเรียนว่าผมเองมีเป้าหมายใหญ่ก็คือ
ค่ะ
GP margin ผมอยากแตะ 40% นะครับ net margin ผมอยากแตะ
อืม
20% แต่คำว่ามองไปไกลๆเนี่ยผมอาจจะพูดถึง5ปีหรือ10ปีนะครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่วันนี้เรามองสั้นเรากลับมามองสั้นนะครับปีนี้ทั้งปีเราพยายามจะมองให้แตะให้ได้
อืม ค่ะ
28-30% อันนี้คือเป้าหมายหลักของเราในเรื่องของ
อืม
GP margin นะครับและเมื่อใดก็แล้วแต่สิ่งที่ผมพูดถึงเรื่องของการ
อืม
utilize การต่อยอดมันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการใช้ asset ที่เรามีอยู่แล้วแต่เราได้รายได้เพิ่มโดยที่ต้นทุนเราไม่เพิ่ม
ค่ะ อืม
ภาพตรงนี้ก็จะทำให้ GP เราเพิ่มขึ้นต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3% อันนี้คือเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
Net Margin จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นแล้วแต่ช่วงเวลา บางช่วงเวลาเราอาจจะมีงานติดตั้งที่เป็นโปรเจกต์ Margin น้อยเข้ามามันก็จะดึง Net Margin ลงขึ้นลงตามแต่ละช่วงเวลาแต่ถ้ามองภาพใหญ่จริงๆเราอยากจะไปแตะที่ 20% Net Margin อันนี้อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า5ปีแต่ว่าแต่ละปีเราก็พยายามจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
1-2% แต่ละปี
ค่ะที่บอกเรา GP เราจะขึ้นไป 40% NP Net Profit Margin ขึ้นไป
ครับ
20%
ครับ
คือเป็น business model ตามที่ คุณณัฐนายบอกไปเมื่อสักครู่ไหมคะที่เราจะไป integrate หรือมีมากกว่านี้คะ
จริงๆต้องบอกว่า chapter มันมีอีก2 chapter ที่เราอยากทำ
ค่ะ
chapter ที่1ที่หลังจาก chapter ที่1เนี่ยนะครับเราเรียกว่า chapter ถัดไปเนี่ยเรามองเรื่องของการไป integrate แต่จริงๆแล้วหลังจากเรา
ค่ะ
integrate เสร็จซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ 3-5 ปีเพื่อสร้างฐานลูกค้าตรงนี้มันจะเข้าสู่ chapter ถัดไปคือเป็น chapter ของ analytics ปัจจุบันเนี่ยเราเห็น data flow เนี่ยที่ใช้งานกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมัน flow ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะมีทั้งข้อมูลจริงข้อมูลเท็จข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ในยุคอีก2ยุคถัดไปที่เราจะดูเรื่องของ
อืม ค่ะ
Analytics เนี่ยมันอาจจะพูดถึงเรื่องของการ รีวิวว่าอันไหนเป็นข้อมูลจริงข้อมูลเท็จข้อมูลที่เชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้พวกนี้ก็จะเป็นระบบที่เริ่มเข้ามา
chapter ที่2ที่เราจะไปที่เป็นเรื่องของการ integrate เนี่ยมันจะเพิ่มรายได้กับกำไรให้เราได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ คือผมตั้งเป้าใหญ่ๆของบริษัทเนี่ยในช่วงความฝันที่ผมวางไว้นะครับฝันแรกผมอยากเห็น
ค่ะ
5,000 ล้าน
ค่ะ
5,000 ล้านเนี่ยเราตั้งโกไว้ว่าเราอยากเห็นใน5ปี
อืม
นะครับฝันที่2เนี่ยจริงๆเป็นฝันรับฝากมาจากคุณพ่อนะครับก็คือเราอยากเห็นหมื่นล้านคุณพ่อฝันจะเห็นบริษัทมีรายได้หมื่นล้าน
หมื่นล้านภายในปีอีก5ปีข้างหน้า
นะครับ ก็แกก็พูดไปลอยๆผมก็เลยเอามาเซตเป็นโกผมว่าโอเค10ปีเนี้ย ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเราต้องไปให้ได้จากวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเป้า5ปีเป้า10ปี
โอเค ค่ะ ดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางปีเราก็จ่ายปันผลบางปีก็ไม่จ่าย9เดือนปีนี้ก็ไม่ได้จ่ายปันผลอีกแล้วนโยบายเราเป็นไงกันแน่คะ
ครับ ครับ จริงๆนโยบายจริงๆเนี่ยเราจ่ายปันผล 40% ของ
ค่ะ
กำไรสุทธิของบริษัทนะครับจริงๆนโยบายก็ยังคงเป็นนโยบายเพียงแต่ว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าสถานการณ์โควิดคือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถ forecast ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ก็เลยเป็นนโยบายหลักในบริษัทที่ตกลงร่วมกันว่าเราจะเก็บเงินสดไว้ในบริษัทให้มากที่สุดเพื่อจะรองรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอันนั้นก็เลยเป็นที่มาของ policy ที่เปลี่ยนไม่มีการจ่ายปันผลนะครับเมื่อผ่านโควิดไปนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาว่าสถานการณ์โควิดถือว่าคลี่คลายเยียวยาแล้วหรือยังนะครับถ้าตรงนั้นมันผ่านสะดวกแล้วมันสามารถที่จะคลี่คลายทุกอย่างมองเห็นภาพชัดผมคิดว่า policy เราก็สามารถที่จะดำรงตามนั้นได้ครับ
ด้วยรูปแบบการหารายได้ของ iTel นะคะที่รับรู้งานโครงการขนาดใหญ่แล้วก็เป็นโครงการที่มีระยะเวลายาวนาน 4-5 ปีนะคะแล้วก็สร้างรายได้ประจำให้กับพอร์ตถึง 80% กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านนั้นจะวิเคราะห์และประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
วันนี้คุณสามารถสร้างโรงหนังและโลกความบันเทิงไว้ที่บ้านคุณ ด้วยกล่อง True ID TV กล่องเดียวที่สามารถรับชมความบันเทิงระดับโลกได้ง่าย ๆ มากไปกว่านั้นยังมีความบันเทิงให้คุณได้เลือกชมฟรีอีกล้นจอ ทั้ง True Premier League สดทุกสัปดาห์ หนังดังซีรีส์ฮิตกว่า 1,000 เรื่อง แถมยังรับชมหนังใหม่ออกโรงได้ก่อนใคร ใช้ True Point แลกฟรี ใช้งานง่ายด้วยระบบค้นหารายการผ่านเสียงภาษาไทย
พรีเมียร์ลีก
พร้อมฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ Kids Mode ที่ใส่รหัสเพื่อป้องกันเนื้อหาไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก ให้สนุกกับคอนเทนต์ได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งยังรองรับแอปพลิเคชันสุดฮิตอีกมากมาย เฉพาะลูกค้า True Online และ True Move H แบบรายเดือนเท่านั้น เป็นเจ้าของกล่อง True ID TV ได้แล้ววันนี้ เพียงเดือนละ 50 บาท พร้อมรับเงินคืนผ่าน True Money Wallet ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย เพียงแค่สแกน QR Code เข้าไปที่เว็บไซต์ www.truecom.co.th ไปที่ True Shop ใกล้บ้านท่าน หรือจะโทรไปที่เบอร์นี้ก็ได้ 02 700 8000 ค่ะ ถึง 31 มกราคม 2564
พบทวด4แผ่นดินวัย106 ปี เผยเคล็ดลับกินหมากช่วยให้อายุยืน ฮือฮาอาแปะ 8 นิ้ว จัดโปร สู้โควิด ขายบุฟเฟ่อาหารจีน อิ่มละ 69 บาท ติดตามได้ในเรื่องดีๆทั่วไทย บ่าย 3 โมงตรงวันนี้
กลับเข้ามาช่วงนี้ของรายการ Business Model นะคะ เราวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท iTel กันนะคะ หรือว่า Interlink Telecom จำกัดมหาชนค่ะเมื่อสักครู่นี้ฟังผู้บริหารไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเข้าสู่ chapter ที่ 2 แล้วก็การจะเติบโตใน chapter ที่ 3 นะคะ ในเบรกนี้ค่ะ เราพูดคุยกันกับดรนิเวศ เหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิต โอมพิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพกันค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตนะคะคุณวิสิตค่ะสำหรับ
ครับ
Interlink Telecom ก็ถือว่าเป็นบริษัทลูกของทางด้านของ Interlink นะคะ
ครับ
ทีนี้โมเดลของเขาเนี่ยเขาไปทางด้าน telecom มากกว่าการที่เราจะลงทุนในหุ้นตัวนี้เนี่ยคุณวิสิตแนะนำยังไงคะในเรื่องของการดูโมเดลธุรกิจ
ครับ ครับถ้าเกิดวิเคราะห์iTel เนี่ยต้องวิเคราะห์ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเขามีรายได้ที่มาจากเรื่องเกี่ยวกับการบริการโครงข่ายสื่อสารข้อมูลความเร็วสูง หรือ Data Service นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ประมาณสัก 36-47% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็น recurring income นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำ fiber optic นะครับ แล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารพวกเกี่ยวกับ Data ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูend user เขานะครับผู้ใช้บริการตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยคือกลุ่มที่ผู้ประกอบการวิทยุโทรทัศน์เนี่ยพวก media ต่างๆเนี่ยที่ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงเนี่ยนะครับพวก media เนี่ยก็คือใช้ประมาณ 45% นะครับของรายได้ตรงนี้นะครับ ส่วนที่2เนี่ยคือเป็นลูกค้าองค์กรภาครัฐนะครับองค์กรภาครัฐเนี่ยอาทิเช่นกระทรวงพาณิชย์นะครับหรือว่าพวกเกี่ยวกับการประปาต่างๆเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้ขึ้นอยู่กับการ bidding แล้วแต่ตรงนี้ก็ประกอบเป็น 24% ของรายได้เขานะครับส่วนที่3ก็คือเป็นกลุ่มธุรกิจนะครับอาทิเช่นพวก บริษัทที่มีต้องลิงก์ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทลูกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คืออาจจะประมาณสัก 18% ของรายได้เขาจะสังเกตนะครับว่ากลุ่มที่เป็นบริการโครงข่ายสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงเนี่ยนะครับเป็นถือว่าเป็น recurring income นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย recurring income หมายถึงว่าเป็นรายได้สม่ำเสมอนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่มาสัก 60% นะครับของรายได้ของบริษัทนะครับบริษัทมี target นะครับว่าจะมี recurring income เกือบถึง 80% นะครับใน 3-4 ปีข้างหน้านะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวิเคราะห์เรื่องของ iTel เนี่ยอันที่1นะครับเรื่อง recurring income นะครับส่วนที่2เนี่ยที่วิเคราะห์ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริการติดตั้งโครงข่ายโทรคมนาคมซึ่งการบริการติดตั้งเครือข่ายโทรคมนาคมเนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคล้ายๆกับการรับเหมาติดตั้งนะครับซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือเป็นพวกอาทิเช่นพวกกสท.นะครับหรือเป็นเรื่องของตัวบริษัท True อะไรเงี้ยนะครับบริษัท Operator Telecom Operator ต่างๆเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่า ส่วนนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับการรับเหมาติดตั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ backlog นะครับส่วนที่ทำให้ iTel เนี่ยนะครับบางปีเนี่ยรายได้จะดีนะครับบางปีรายได้จะหดเนี่ยเป็นเพราะ backlog ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเขามี backlog ที่เยอะนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้รายได้ของเขาเพิ่มขึ้นนะครับถ้าจะวิเคราะห์ iTel เนี่ยต้องวิเคราะห์ 3 ส่วนนะครับส่วนที่เป็น recurring income นะครับส่วนที่เป็นที่ว่าก็ ประมูลได้มาเป็น backlog นะครับส่วนที่ 3 คือเป็นเรื่องของ data center นะครับ
อาจารย์ขาอาจารย์มอง iTel ยังไงบ้าง เข้าใจว่าอาจารย์ค่อนข้างจะคุยกับผู้บริหารได้เหมือนกันนะคะ อาจารย์มองไงคะ
ครับผมว่าบริษัทนี้ เก่งนะ เป็นบริษัทเล็กที่เก่ง นะแล้วก็ มี คล้ายๆกับว่าจับตลาดที่อาจจะเป็น niche หน่อยหนึ่งเล็กหน่อยหนึ่งแต่ว่า เป็น sector เป็นอะไรที่มีความจำเป็นมีความต้องการแล้วก็มีกำไรนะ ก็ ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ย เราก็ skeptical นะว่าบริษัทเล็กๆ ทำใน sector ที่ใหญ่นะเพราะว่าเรื่องของพวกนี้ telecom อะไรต่างๆพวกนี้มันเป็น เกมของพวกตัวใหญ่ๆกันนะเพราะว่า ตลาดมันใหญ่มากนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไปจับที่เล็กลงมาแล้วก็ หาจุดที่ได้กำไรดีแล้วก็ มีความสามารถในการที่จะไปขายอะไรต่างๆนะไป ได้ดีลอะไรต่างๆมา ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญในการดีลกับ <coughs> ทางการด้วยมั้งนะเพราะว่า เข้าใจว่าเดิมทีบริษัทแม่หรืออะไรก็ ไปประมูลไปอะไรขายให้กับหน่วยงานราชการนะครับนะ ขายพวกอะไร fiber optic นู่นนี่ใช่ไหม ที่ดูมาเนี่ยผมว่าโอ้โหเขาโตดีมากนะรายได้โตปีหนึ่ง 20-30% หลายปี มีปี 63เนี่ยอาจจะลดลงนะฮะอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะโควิดหรืออะไรก็ตาม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการก่อสร้างอะไรต่างๆมันก็อาจ จะช้าลงนะหรือว่า backlog น้อยลงไม่รู้แต่ว่า โดยทั่วไปเนี่ยกำไรก็ตามนะกำไรปีนี้แม้ว่ายอดขายจะดูเหมือนก็ตกลงนะแต่กำไรก็เพิ่มขึ้นนะน่าจะเพิ่มขึ้น นะครับได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ ดูจาก ที่เขาคิดจะทำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันก็ไปได้นะ จับตลาดบางส่วนที่แบบรายใหญ่ๆเขาไม่อยากเล่นหรอกเพราะว่า market size มันไม่เยอะหรืออะไรต่างๆใช่ไหม นะกำไรก็ตอนนี้ margin ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะยอดขายลดลงก็จริงแต่ว่า margin ปีนี้อาจจะเป็น 10% จากที่เดิมเคยประมาณ 7-8% อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งก็คือได้พวกเนี่ยเป็นรายรับที่เป็น recurring ที่เป็นแบบ margin ดีเพราะถ้าเป็นทำธุรกิจรับเหมา คงไม่ได้อะไรมากนะเพราะว่าการแข่งขันสูงมาก นะเขาก็สามารถปรับตัว จะมีข้อจุดอ่อนนิดหนึ่งที่ว่า คือฐานเงินทุนเขาไม่ได้ใหญ่นะเขากู้เงินเยอะ กู้เงินลงทุนไปเยอะ นะเขา DE ratio เนี่ยสูงถึงตอนนี้ 2.6 เท่าประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ก็ 2.8 เลยแต่ถ้าย้อนหลังไปหลายปีเนี่ยมันแค่1กว่าแสดงให้เห็นว่าเขาไปลงทุนผมว่าคิดว่าผู้บริหารเก่งนะใช้ได้คือเขามีความคิดมีอะไรเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ผมว่า ใช้ได้เลยนะก็ จะดูราคาอีกทีก็ได้นะฮะแต่ว่าในนาทีเนี่ยผมว่าดูจากตัวเลขดูจากทิศทาง เพิ่มยอดขายพวกนี้ ก็น่าสนใจนะ
นั้นกลับมาที่การประเมินมูลค่าหุ้นนะคะคุณวิสิตประเมินมูลค่าหุ้นของ iTel ยังไงคะ
ครับ การประเมินมูลค่าเนี่ยสามารถประเมินได้หลายวิธีนะครับเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยมี recurring income ที่เพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ย 60% บริษัทมีเป้าหมายเป็น 80% เรื่อง recurring income เนี่ยรายได้ที่สม่ำเสมอเนี่ยสามารถประเมินผ่านที่เรียกว่าส่วนลดกระแสเงินสดนะครับหรือ discount cash flow นะครับอันที่2เนี่ยสามารถประเมินผ่านเรื่องของราคาเมื่อเปรียบเทียบมูลค่าทางบัญชีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับถ้าเกิดดูจากทั้งหมดเลยแล้วเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่าบริษัทเนี่ยมี PE ratio เนี่ยอยู่มาสัก 15-16 เท่านะครับซึ่งหมายความว่านักลงทุนเนี่ยคาดการณ์เรื่องการเติบโตเนี่ยปีหนึ่ง 15-20% นะครับในแง่ของ Price per book เนี่ยราคามูลค่าต่อบัญชีเนี่ย 1.58 เท่านะครับ ROE 11% นะครับบ่งบอกว่าบริษัทเนี่ยก็ยังถือว่า under value เล็กๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผลตอบแทนผู้ถือหุ้นในระยะยาวนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือถ้าดูสัดส่วนทางการเงินนะครับบริษัทมีเขาเรียกว่ากำไรขั้นต้นนะครับอยู่ประมาณ 18-20% นะครับมี net margin นะครับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ 7-10% นี่ถือว่าดีนะครับบางปีเนี่ย 10% บางปีก็ 7 นะครับขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างของรายได้ของเขานะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับเมื่อรวมกับตัว DE ratio ที่สูงเนี่ยประมาณ 2.64 เท่าเนี่ยก็บ่งบอกว่าบริษัทเนี่ยก็ยังเรียกถือว่า under value เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยที่เขาเป็น mature industry นะครับ
อืมค่ะเป็นหุ้นประเภทไหนดีคะ
ณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นเรียกว่ามี niche ของตัวเองนะครับมีจุดเด่นของตัวเองนะครับซึ่งจะสังเกตนะครับว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะไม่ค่อยมีบริษัทที่มี niche ของตัวเองทางด้านเกี่ยวกับ Data Service แบบนี้ครับ
อืมโอเคค่ะอาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์ประเมินมูลค่าหุ้น iTel ยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกผมอ่ะก็น่าสนใจระดับหนึ่งแต่มีความเสี่ยงอย่างที่ว่า นะซึ่งก็ reasonable นะผมว่าเพียงแต่ว่าจะสังเกตว่าตัวเนี้ยเขาปันผลไม่ค่อยเยอะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหนี้เขาเยอะไงคือเขากำลังเติบโตเขาก็จะ
บางปีที่ปันผล
ปันผลน้อยปันผลค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะเนื่องจากว่าถ้าคุณจะโตเนี่ย คุณต้องมีทุนมีอะไรต่างๆนะถือว่าเป็นโตแบบมี niche โตแบบ niche หน่อยแล้วกันนะไม่ใช่บริษัทใหญ่
ไม่ใช่ growth stock นะคะอาจารย์
growth นะฮะแต่ว่าเป็น
growth ใช่ไหมคะเป็น growth stock แต่ว่าเป็น niche ของตัวเอง
growth ที่เป็นแบบตัวเล็กหน่อย เป็น niche คือ growth ด้วย niche ของตัวเอง คล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะ
มันก็จะไม่ใหญ่โตแบบ ไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่โตมากมายอะไรเพราะว่า เงินทุนจำกัดพูดง่ายๆ
นั้นเวลาที่เราประเมินมูลค่าหุ้น
ครับ ครับ
ของหุ้นประเภทนี้อาจารย์ก็บอกว่าต้องเข้าไปดูรายได้ของเขา
ก็ดูเนี่ยผมว่าดู recurring income เนี่ยเป็นตัวสำคัญแล้วก็ดูกำไรที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันยังกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ
อาจารย์ผู้บริหารเขาบอกว่าอีก5ปีอาจจะได้เห็นตัวเลขถึง 20% นะคะ
อะไร 20% ครับ
<laughs> ตัวที่เป็นไอ้นี่ net profit margin ค่ะอาจารย์
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็คงจะดีอ่ะ
อันนี้ก็จะไปสู่ chapter ที่3อาจารย์เรื่องของ
ใช่ใช่
data
นั่นไงเพียงแต่ว่าความเสี่ยงตรงนั้นนะว่ามันมีเท่าไหร่
มันคืออนาคต
ใช่มันคืออนาคตแล้วก็คุณกำลังเล่นอยู่เกมที่คน
คนอื่นเล่นกันหมด
บริษัทใหญ่ๆก็เล่นนะเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องหาช่องทางของคุณ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ business model ของบริษัท Interlink Telecom นะคะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะดร.นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายการ Business Model ได้ทุกวันพุธนะคะรายการเราก็จะเป็นเข็มทิศหนึ่งค่ะในเรื่องของการที่ให้คุณผู้ชมนั้นสามารถกระจายเรื่องของการลงทุนไปสู่ตลาดหุ้นนะคะหรือว่าเป็นการซื้อหุ้นที่มีคุณภาพนะคะลงทุนได้ในระยะยาวแบบสบายใจมีความสุขนะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพิมพ์ลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้าสวัสดีค่ะ
กันยาถึงธันวา 63 สำนักงานกสทช จะทำการปรับปรุงสัญญาณดิจิตอลทีวีทั่วไทย แต่ละพื้นที่จะมีช่วงเวลารับสัญญาณไม่ได้ชั่วคราว คลิกที่นี่เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อ 020 700 700 นะคะ